คำเตือน การซื้อขาย Binary Option และ CFDs มีความเสี่ยงสูง และอาจไม่เหมาะสำหรับนักลงทุนทุกคน โปรดลงทุนด้วยความระมัดระวังและไม่ใช้เงินที่คุณไม่สามารถสูญเสียได้ เคยสงสัยไหมว่า AI ที่มาสอนฟรี แจก Signal ฟรีแบบนี้ มันเป็นของจริง หรือเป็นแค่กับดักของมิจฉาชีพ แล้ว AI และ Signal ฟรีที่น่าเชื่อถือ มีจริงไหม คำตอบคือ มี แต่ต้องรู้จักเลือกให้เป็นค่ะ อย่าลืมกด subscribe และเปิดแจ้งเตือนนะคะ คลิปนี้จะช่วยเปลี่ยนวิธีคิดของคุณไปเลยค่ะ Signal ฟรีคืออะไร จำเป็นไหม ก่อนอื่น มาทำความเข้าใจกันก่อนว่า Signal ฟรีคืออะไร Signal ก็คือการแจ้งเตือนหรือคำแนะนำว่า ณ เวลานี้ควรจะเปิดคำสั่งขึ้นหรือลง พูดง่ายๆก็คือ Signal เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจ แต่สุดท้ายคนที่กดปุ่มเทรดก็คือตัวคุณเอง AI มาสอนฟรี เท่ากับมิจฉาชีพ AI สอนฟรี แจก Signal ฟรี ไม่ได้แปลว่าหลอกลวงเสมอไป แต่ต้องตรวจสอบให้ดีว่าโบรกเกอร์ที่ใช้มีความน่าเชื่อถือหรือไม่ Signal มีหลักการวิเคราะห์ชัดเจน หรือแค่เดามั่วๆ มีประวัติรีวิวจากผู้ใช้งานจริง หรือแค่คำโฆษณาสวยๆ ที่ BO Academy Thailand เราเปิดเผยข้อมูลชัดเจน AI Master Bo ไม่ใช่บอทเดาสุ่ม แต่ใช้ indicator จริง วิเคราะห์แนวโน้มตลาด เช่น ใช้ Bollinger Band Donchian Channel Stochastic และแนวรับแนวต้าน เราเชื่อว่า AI ไม่ได้มาแทนเทรดเดอร์ แต่มาช่วยให้เทรดเดอร์ตัดสินใจง่ายขึ้น สุดท้ายแล้ว คนที่เลือกเทรดคือคุณ ไม่ใช่ AI หรือใครทั้งนั้น และสิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่ Signal แต่คือความรู้ The most important rule of trading is to play great defense, not great offense. ความหมายก็คือ กฎที่สำคัญที่สุดในการซื้อขายคือ การเล่นเกมรับที่ดี ไม่ใช่เล่นเกมรุกอย่างหนัก หมายความว่าการปกป้องเงินทุนสำคัญกว่าการมุ่งหวังทำกำไรสูงสุด อย่าหวังแค่สัญญาณให้คุณรวย แต่จงใช้มันเป็นเครื่องมือเสริมในการตัดสินใจค่ะ ถ้าคุณอยากเรียนรู้เทรดแบบมืออาชีพ และใช้สัญญาณฟรี แบบมีเงื่อนไข พร้อมระบบ AI Master Bo คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะคำเตือน การซื้อขาย Binary Option และ CFDs มีความเสี่ยงสูง และอาจไม่เหมาะสำหรับนักลงทุนทุกคน โปรดลงทุนด้วยความระมัดระวังและไม่ใช้เงินที่คุณไม่สามารถสูญเสียได้